พี่สุไปชวนเพื่อนๆมาดูหน่อยดิ <laughs> เพื่อนไม่มีเลย เขาอยู่ห้อง ช่องสาววันกันหมดแล้วน่ะ สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์ NG สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาเยี่ยม มาดูซาวาทะเล เขาเล่นซาวาทะเล โน่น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  จับกล้องไม่ทันล้มเร็วจังเลย ซูมกล้องแล้วจับไม่ทัน สวัสดีนะคะ คุณพี่สมพงษ์ ดูเกาะดูเกาะ ดูเกาะ ดูเกาะนี่เกาะทะเล สวยไหมคะ สวยไหม เป็นทะเลที่ใหม่ใกล้ๆบ้านดาวเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันอยู่คนละฝั่งกับ ที่เคยไปทุกวัน ตรงนี้ดาเพิ่งพาเพื่อนๆมา ดูครั้งแรกนะเนี่ย ตรงที่เขาเล่น ส่วนมากดาไปดูพาเพื่อนๆไปดูที่เขาเล่นน้ำ เขาใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำกัน ตรงนี้เขาไม่เล่น เขาเล่นแค่ เป็นวิวที่เขามาเล่นซาวากัน เพราะว่าน้ำมันลึกตรงนี้ คนมาเล่นเขาไม่ให้คนมาเล่น เพราะน้ำมันลึกมันอันตราย เขาไปหาดกว้างๆเขาไปเที่ยวที่หาดกว้างๆ ที่สถานเที่ยวก็มีให้เที่ยวหาดกว้างๆมี ตรงนี้ก็ให้ เข้ามาเล่น เข้ามาเล่นซาวาดู ได้จะหมุนไปเรื่อยๆนะ กล้องอาจจะส่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมาก ฟังเสียงคลื่นดิลมแรงแรง เนี่ย คนตะปุ่มตะป่ำคนตะปุ่มตะป่ำนี่คนนะเนี่ยคนนะเนี่ยเขามาเล่นซาวากัน เนี่ยเขามาเล่นซาวาเนี่ย มีเป็นสิบสิบ คลื่นมันแรงเขายังจับ ไอ้อันนั้นไม่ได้ นั่นเห็นไหม นั่นเห็นไหมเขาเล่น เออ ลงแล้วจับไม่ทันเลย เล่นสวา ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ ดูก็มาแล้วน้ำคลื่นมันแรงแล้วบางคนก็มาไม่ได้ มาดูอะไรสวยๆอีกที่ดีกว่า ปิดแล้ว ค่ำแล้ว มาดู มาดู มาดูกันค่ะไปเรื่อยๆ เพื่อนๆไปอยู่ห้องเสา วันพาไปตลาดนู่น ไลฟ์ขึ้นไลฟ์พร้อมกัน ขอบคุณนะคะ พี่สมพงษ์ ดาจำได้แล้ว วันนั้นพี่สมพงษ์เพิ่งเข้ามาใหม่ เอ๊ะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ นึกไปนึกมา เออ พี่เอ็นจีพี่สมพงษ์นี่ ดาติดตามตั้งนานแล้วนะ แต่ดาไม่ค่อยได้เข้าไป ตั้งแต่นู้นเข้าไปแล้วดาเรียก คุณน้อย คุณน้อยประจำเลย <laughs> น้องแก้วมาแล้ว สวัสดีจ้า มาดูมาดูหนุ่มๆเขาเล่น เขาเล่นซาวากันนี่นี่นี่เห็นไหม